ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำคลิปความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขานะคะ เป็นการ ทำแบบ random นะคะ เป็นการสุ่มนะคะ จะมีไพ่แค่สำรับเดียวนะคะ สามารถดูได้ทุกสถานะนะคะ ดูได้ทุกราศีเลยนะคะ เป็นการดูแบบโดยรวม เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มาดูกันค่ะ ว่าในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เปิดทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะ Page of Cups ค่ะ The Tower ค่ะ สี่ไม้นะคะ Eight of Swords ค่ะ Six of Cups Two of Pentacles Five of Pentacles Nine of Cups ตัวคุณนะคะ ตัวคุณในช่วงนี้มี สภาวะอารมณ์แบบหงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดแบบ อาจจะเกิดจากความอึดอัดนะคะ การเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้อะค่ะ คืออาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณแบบ รู้สึกแล้วคุณไม่แสดงออกนะคะ คุณอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้แบบ แสดงมันออกมา แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณอึดอัดนะคะ มันพร้อมที่จะพัง มันพร้อมที่จะแบบ ระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อนะคะ อารมณ์คุณตอนนี้นะคะ แต่ตัวคุณเองอาจจะ เหมือนกับภายนอกอาจจะดูน่ารัก อาจจะดูทำตัวปกตินะคะ ไม่มีอะไรนะคะ คือในใจคุณตอนนี้มัน ร้อนไปหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันเกิดความรู้สึกแบบนั้นได้ไงนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ ใช่ มันเป็น Queen of Swords ขึ้นมา คุณอาจมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ หรือว่า อาจจะรู้สึกว่า มันเป็นอารมณ์ที่คุณ อยากจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้มันจบๆ ให้มันแบบ ให้มันเคลียร์ นะคะ ขอดูหนึ่งดาบคุณ ก็คือในตอนนี้คุณนะคะ ตัวคุณก็ มีการได้พูดได้คุยกับเขานะคะ มีการได้พูดได้คุยกับเขา แต่คุณต้องการเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในใจคุณ ความรู้สึกที่มันแย่หรือว่ารู้สึกไม่ดีนะคะ ที่บอกว่ามันพร้อมที่จะพังนะคะ ก็คุณอยากจะเคลียร์ค่ะ ในตอนนี้พลังงานของ ความที่คุณอยากจะชัดเจน อยากจะเคลียร์ อยากจะพูดคุยนะคะ มันมีค่ะ มันมีในตัวคุณนะคะ ในความรู้สึกคุณเต็มไปหมดนะคะ สี่ไม้ คุณอาจจะ อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ ให้มันแบบ คืออาจจะอยากจะพูดจะคุย อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะคุยกับเขาให้เข้าใจนะคะ เขาอาจจะนิ่งอะค่ะในช่วงนี้นะคะ ตัวเขานะคะ ตัวเขาน้องรู้สึกว่าเขายังคิดถึงคุณนะ เขายังคิดถึงคุณในช่วงนี้ถ้าเกิด เขาเงียบนิ่งหายไปเนี่ย บอกเลยมันเป็นช่วงที่เขาอาจจะ ไปชั่งใจนะคะ ไปคิดทบทวนอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ว่า เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมนะคะ หรือเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปอะไรลักษณะนี้นะคะ เขากำลังคิดตัดสินใจจริงๆนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะไปต่อได้ไหมนะคะ หรือว่าในตอนนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะมีเรื่องของช้อยของตัวเลือกนะคะ ให้เขาต้องชั่งใจระหว่างคุณกับเขานะคะว่า ไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะ ก็คือว่าให้เขาอะค่ะต้องชั่งใจว่า ระหว่างความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์เขาต้องการความสัมพันธ์ไหนนะคะ กับคุณนะคะ เขาก็ยังรู้สึกดีและยังอยากไปต่อค่ะ แต่เขาก็เหมือนกับ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณในช่วงนี้เหมือนเงียบๆไป ไม่คุยเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เงียบหายไปเลยนะคะ มันอยู่ในช่วงของการที่เขาต้องคิดทบทวนนะคะ อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับตัวเขาเอง เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ในบางท่านก็เป็น รักต่างวัยนะคะ ในบางท่านก็คุยกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลม พูดไปแล้วเนาะ ประมาณนี้ ขอดูค่ะ ความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาค่ะ King of Cup ขออภัยค่ะ โดนกล้องอีกแล้ว โดนขากล้องอีกแล้ว ขออภัยนะคะ Knight of Swords คือนกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคเนาะ มันเหมือนกับ ต้องสู้อยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะถามว่ารักไหมก็รักนะ แต่ไม่ได้รีบนะคะ เฉยๆ ยังเป็นช่วงที่ อยากจะเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้ไปก่อน เฝ้าดูสถานการณ์ไปก่อนอะไรลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ฝ่ายที่อยากจะให้ความสัมพันธ์น่ะมันไปต่อแบบที่ต้องการน่ะ ก็เลยรู้สึกเครียดกดดันนอนไม่หลับอะไรลักษณะนี้นะคะ อาจจะเป็นความคิดมากว่าทำไมเราต้องเป็นฝ่ายที่พยายามนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะ มีเรื่องของช้อย มีเรื่องของตัวเลือกนะคะ ด้วยความที่ใครสักคนในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ มีตัวเลือกเยอะในความสัมพันธ์นี้ หรือว่า ฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้ อาจจะไปเป็นตัวเลือกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่ง มันทำให้ความสัมพันธ์นี้เจ็บปวดนะคะ คือเขาไม่เลือกสักที เขาไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะเอายังไงนะคะ เราอยากจะชัดเจน เราน่ะชัดเจนกับเขา เราน่ะมั่นคงกับเขา เราก็อยากได้สิ่งนี้จากเขาเช่นกัน ความชัดเจน ความมั่นคง อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วอะไรลักษณะนี้นะคะ แต่ก็เหมือนกับเขายังนิ่งเฉยอยู่นะคะ ในบางท่านก็แบบมาบ้างหายบ้างนะคะ อยากเงียบก็เงียบ อยากหายก็หาย อยากคุยก็คุยอะไรลักษณะนี้ก็ทำให้คุณเกิดอาการเครียดได้นะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ขอดูว่า ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาค่ะ คุณอยากจะได้ความชัดเจนแล้วนะ จะเอายังไงบอกมา จะไปต่อไหม คุณชอบเขามากๆแหละ คุณรู้สึกดีแหละค่ะ นะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีตุลนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คือคุณอะคาดหวังกับเขาไว้เยอะนะ คนคนนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาต่อ คุณ อะอยากชัดเจนกับเขา คุณจริงจังกับเขาอยู่แล้ว คุณก็อยากจะได้สิ่งนั้นจากเขาเช่นกันนะคะ เขาเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยมากๆนะคะ คุณก็รอที่จะแสดงความรู้สึกนะคะ ดีๆให้กับเขาได้รับรู้ คุณอยากมีโมเมนต์ดีๆ ช่วงเวลาดีๆนะคะ โอกาสดีๆที่จะ โอ้ย ขอโทษนะคะ ถ้านกกล้องมันขยับ ก็คือว่า คุณน่ะอยากจะ ในบางท่านเป็นรักต่างวัยนะคะ ก็คือคุณอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาแหละ โอเค ตอนนี้คุณก็รู้สึกแล้ว แต่คุณก็อยากได้รับความรู้สึกนั้นกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานฝั่งเขาว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอะ คุณไม่ได้มีเงื่อนไขกับเขาเลยนะ คนคนนี้ คุณจริงจังนะ คุณอาจจะคิดว่า โอเค เขาให้มา ในบางครั้งคุณเหมือนอยากจะแบบ ให้กลับไปแบบเท่าเทียมอะ คือเขาให้มาเท่าไหร่คุณอยากจะให้กลับไปเท่านั้นน่ะนะคะ ในความรู้สึกของคุณนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ 10 ดาบ 1 เหรียญ จริงๆอะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณ ชอบคุณมากๆ เขาอาจจะไม่แสดงออกนะคะ คือเขารู้แหละว่าคุณคือคนที่แบบ โอเค รู้สึกแบบอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ากันได้ดี แล้วก็มีอะไรที่คล้ายกันนะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่นะคะ เป็นหนึ่งเหรียญของเขา เป็นคนที่เขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เขาอาจจะไม่แสดงออกนะคะ ตอนนี้ที่เขานิ่งไปนะคะ เป็น10ดาบเนี่ย ในบางท่านนิ่งไป ในบางท่านก็จบกันไปนะ ขอดูนะคะ คือถ้าจบกันไปเนี่ย เขาอยากกลับมานะ เขาอาจจะหาวิธีการที่จะกลับมาหาคุณเพื่อที่จะขอโอกาสจากคุณนะคะ ได้สานความสัมพันธ์ต่อ แต่ถ้าเกิดเขานิ่งเงียบไปเนี่ย เขาอาจจะ กำลังคิดนะคะที่จะ เขาก็จะกลับมาแหละนะ ถ้าเขาเงียบไปเขาก็จะกลับมาเพื่อที่จะ กลับมาถามว่ากลับมาแล้วชัดเจนไหมก็ยังนะคะ คือเหมือนกับ เขายังอยากจะดูความสัมพันธ์นี้ เขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ เขาอาจจะคิดว่า ขอดูเด็กถือดาบหน่อย Strength คุณกับเขานะคะอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมีความแตกต่างกันเนาะเขาก็เลยอยากจะดูอีกสักพักในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถามว่าชอบไหมชอบใช่คุณคือคนที่ มีหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่าตรงใจเขามาก ๆ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนในอุดมคติของเขาอะไรลักษณะนี้แต่แค่เขายัง ไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ หรือเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ คือ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบ กับความสัมพันธ์ที่จริงจังขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้เขายังเป็นเด็กถือดาบนะคะ แล้วคุณก็มีความแตกต่างกันในบางท่านต่างกันทั้งวัยนะคะ ทั้งภาษา นะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์นะ เขาชอบคุณแหละนะ ถ้าเขาเงียบนิ่งหายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งแหละนะคะ เพราะคุณก็คือคนที่เขาคิดถึงและผูกพันนะคะ ต่อให้การกลับมาครั้งนี้ของเขามันจะยังไม่ ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ หรือว่า ชัดเจนอะไรนะ ขอดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ The Lover นะคะ ตัดกันยังไม่ขาดนะคะ ต่อให้อยู่ในสถานภาพสถานการณ์ที่มีเรื่องของ choice นะคะ ของตัวเลือกนะคะ ก็ยังมีความแบบ มีความลุ่มหลง มี passion ต่อกันนะคะ มีแรงดึงดูด อะไรบางอย่างที่มันยังตัดขาดกันยังไม่ได้นะคะ ต่อให้เป็น choice ก็เถอะ ต่อให้เป็นตัวเลือกก็เถอะนะคะ มันยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ควีนถือเหรียญเป็น4เหรียญ คือ ก็อาจจะยัง ก็เห็นเราสำคัญอะนะ มันยังมีการเห็นความสำคัญ เห็น ยังมีความรู้สึกดีๆที่ให้กันที่มันยังอยากจะไปต่อ แค่แบบอาจ จะยังมีความคิดมาก หรือว่า อาจจะเป็นการกักด้วยก็ได้นะคะ 4เหรียญ แต่จริงๆอ่ะ คือเขาอะนะคะ ยังหวงแหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ถ้าเป็นตัวเขานะ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้ ยังอยากได้รับโอกาส ยังรู้สึกดีๆกับเราแหละ แต่อาจจะแค่ ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเราแค่นั้นเอง ถามว่ารู้สึกดีไหม รู้สึกดีนะคะ ยังอยากได้รับโอกาสนะ ก็ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ มีเกณฑ์ก็ที่จะยังได้คุยกันไปเรื่อยๆในสถานการณ์แบบนี้ ในสถานะแบบนี้ไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ สำหรับ เพื่อนๆนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาและคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ